ครับวันนี้ก็ในนามมูลที่เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็มีคุณต้นอ้อมีผมแทนคุณแล้วก็พี่โต้งนะครับตัวแทนท่านรัฐมนตรีนะครับก็เรามีการประสานมาก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่เจ็บปวดที่สุดอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็คิดมานานแล้วนะครับว่าในฐานะที่คนที่ทำงานด้านเด็กเยาวชน เราก็ไม่อยากให้ เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกดังนั้นจึงต้องหามาตรการในการที่จะเร่งรัดแล้วก็ล้อมกรอบให้เคร่งครัดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเด็กเยาวชนนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า ชีวิตทุกชีวิตนั้นมีคุณค่าโดยเฉพาะชีวิตเด็กเยาวชนนั้นยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นในยุคที่เรามีทรัพยากรมนุษย์ที่ขาดแคลนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเด็กเล็กเรายิ่งห่วงใยวันนี้วัตถุประสงค์หลักๆของมูลที่นะครับมี3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่า อยากจะให้ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ทบทวน ความจำเป็นในการที่จะต้องจัดทัศนศึกษาให้กับเด็กเล็กนะครับถ้าเป็นไปได้เราอยากให้รอบคอบระมัดระวังมากที่สุดสำหรับเด็กเล็กก็คือเด็กตั้งแต่อนุบาล1จนถึงประมาณป.2 นะครับ เพราะว่าเป็นเด็กที่ ก็เป็นที่ทราบอยู่นะครับว่าเรายังไม่มีมาตรการในการที่จะฝึกฝนทักษะในการใช้ชีวิตรอดอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ระบบระเบียบความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนที่จะต้องระมัดระวังกับเด็กเล็กเหมือนหลายๆประเทศที่หลายท่าน มักจะเปรียบเทียบเช่นญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์นะครับซึ่งเขาวางโครงสร้างเป็นระบบอันนี้เราก็อยากจะให้ทบทวนอันที่2ซึ่งเป็นมาตรการสำคัญเราเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันเกี่ยวกับกรณีรถโดยสารของเด็กจนนำมาซึ่งการที่จะต้องจัดระเบียบรถโดยสารเด็กนะครับที่เป็นเด็กรถโรงเรียนอย่างเช่นการให้ติดไฟสัญญาณรอบบริเวณคันรถเพื่อให้มีจุดสังเกตเด่นเป็นพิเศษนะครับในกรณีที่ขับขี่บนท้องถนนร่วมกันนะครับเพื่อให้เกิดความระมัดระวังนะครับรวมทั้งมีสีที่แตกต่างออกไปหรือมีสัญลักษณ์อื่นใดในกรณีที่เป็นการเช่ารถทัวร์รถบัสรถโดยสารมาใช้บริการจะต้องมีจุดเด่นนะครับแล้วก็มีมาตรการความปลอดภัยพิเศษนะครับนอกจากการดูแลเรื่องของสภาพรถเรื่องของการ ที่จะต้องเฝ้าระวังอื่นนะครับอย่างเช่นการมีรถนำขบวนนะครับที่พอเหมาะพอดีการจำกัดความเร็วนะครับเพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้งเรื่องของเมื่อเกิดอุบัติเหตุนั้นควรจะต้องมีมาตรการหรืออุปกรณ์ในการป้องกันแก้ไขอย่างไรแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือว่า อยากให้พิจารณาทบทวนในเรื่องของแหล่งเรียนรู้อื่นๆนะครับในสถานที่ที่จำเป็นโดยที่อาจจะรวมถึงระยะทางที่ไม่ห่างไกลจาก จุดที่นักเรียนเรียนอยู่หรือจังหวัดนั้นๆนะครับเราก็ไม่อยากจะกำหนดนะครับว่า100 กิโลเมตรไม่เกิน100 กิโลเมตรเพราะว่าบางทีแหล่งเรียนรู้อาจจะเกินไปบ้างแล้วแต่ว่าอยากให้เน้นการเรียนรู้ในเรียกว่าท้องถิ่นหรือภูมิถิ่น นะครับหรือว่าเรียกว่าภูมิสังคม เรื่องที่เด็กๆควรจะได้เรียนรู้เหล่านี้อาจจะช่วยให้เขาซึมซับเรื่องวัฒนธรรมประเพณีนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นไปด้วยและขณะเดียวกันเนี่ยก็จะไม่ไปลดทอนโอกาสในการเรียนรู้ของเด็กที่จะไปทัศนศึกษาด้วยนะครับแล้วก็จะได้ลดความเสี่ยงแล้วก็อาจจะรวมถึงผู้ปกครองก็อาจจะได้ติดตามไปดูแลได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเราเองผมเองก็ตระหนักดีนะครับทางมูลที่เองก็ตระหนักดีว่าเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากแต่ขณะเดียวกันโครงสร้างสังคมก็ต้องพร้อมที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้และก็มาตรฐานความปลอดภัยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะประนีประนอมได้นะครับเราก็ต้องเลือกถ้าเราจัดระดับความสำคัญระดับแรกก็คือความปลอดภัยถัดมาคือเป็นเรื่องการเรียนรู้ที่เราจะต้องให้โอกาสเด็กๆได้เรียนโดยเพราะมอตโต้ของท่านรัฐมนตรีเนี่ยครับก็คือเรียนดีมีความสุขเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องสำคัญตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนต้องบูรณาการความช่วยเหลือร่วมมือกันในการสร้างแหล่งเรียนรู้นะครับพิพิธภัณฑ์หลายๆจังหวัดนั้นดีมากแต่กำลังค่อยๆ ล่อยหลอค่อยๆ ตายไปนะครับไม่มีการไปทำให้น่าสนใจทั้งที่ภูมิปัญญาแต่ละที่ดีมากๆนะครับเพราะนั้นผมก็อยากจะขอโอกาสนี้นอกจากแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแล้วก็อยากจะให้โอกาส หาโอกาสให้กระทรวงเนี่ยขอโอกาสได้ทบทวนมาตรการในการดูแลเด็กๆเล็กโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยเนี่ยเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดและเราก็เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับก็ไม่อยากให้เกิดซ้ำอีกโดยเฉพาะเหตุในครั้งนี้ก็นำมาซึ่งความเสียใจของคนไทย ทั้งประเทศด้วยครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติของน้องๆทุกคนแล้วก็คุณครูนะคะซึ่งมันไม่มีใครอยากให้เกิด มาตรการการยกเลิกนะคะเราไม่ได้บอกว่าจะให้ยกเลิกทั้งหมดทั้งระบบณสมัยตอนที่เราเรียนหนังสือเนี่ยกว่าเราจะได้ไปทัศนศึกษาเนี่ยประมาณประถมปีที่5นะคะแต่ซึ่งทุกวันนี้เด็กอนุบาล2อนุบาล1ก็ได้ออกต่างจังหวัดแล้วซึ่งทางเราคิดว่ายังไม่เหมาะสมที่จะพาเด็กเล็กออกไปทัศนศึกษาต่างจังหวัด และเรื่องการเข้าค่ายลูกเสืออีกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ปกครองแจ้งมาทางเราเยอะมาก อยากจะให้เรายื่นเรื่องนี้ไปถึงกระทรวงศึกษาธิการ ว่าควรจะจัดกิจกรรมลูกเสือยุวะภายในตัวจังหวัดได้ไหมหรือในโรงเรียนได้ไหมเอางบประมาณที่จะต้องไปจัดรถที่จะไปต่างจังหวัดนำมาจัดกิจกรรมยกค่ายลูกเสือมาจำลองที่โรงเรียนได้ไหมอ้อเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนต้องการที่จะไปเข้าค่ายกับเพื่อนมีความสัมพันธ์ดีๆกับเพื่อนไปนอนค้างที่อื่นกับเพื่อนแต่ถ้าเราย้ายกิจกรรมที่จะต้องมีความเสี่ยงที่จะต้องเดินทาง มาอยู่กับใกล้ๆผู้ปกครองมาดูได้อ้อเชื่อว่าเด็กนักเรียนทุกคนเข้าใจ และเราไม่เคยจะปิดกั้นโอกาสเด็กที่จะไปสู่โลกกว้างอ้อมองว่าอ้ออยากให้ลูกอ้อเนี่ยเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วเราได้เห็นเขาเติบโตไปในวันที่เฮ้ยเรายังมีโอกาสได้เห็นเขาเติบโตไม่ใช่ว่าเฮ้ยปิดกั้นลูกไปเรียนรู้แต่ลูกต้องมาเสียชีวิตในวัยที่มันยังไม่สมควรที่จะเสีย คนเป็นแม่อย่างเราอ่ะมัน มันบอกไม่ถูก เราอยากให้ลูกเรามีชีวิต เติบโตไปพร้อมกับเราในยามที่เราแก่ เราไม่ได้อยากให้ลูกเรา ออกไปสู่โลกกว้างแค่วันสองวัน และเขาต้องมาจบชีวิตแบบนี้อ้อเชื่อว่าผู้ปกครองที่อยู่ณตอนนี้ผู้ปกครองที่เป็น ผู้ปกครองของเด็กในวัยเดียวกันกับเรา ก็จะเข้าใจว่า ไม่อยากให้ลูกไปตาย ถามว่าอุบัติเหตุมันบอกเราได้ก่อนไหม มันบอกเราไม่ได้ แต่เรามีวิธีการลดความเสี่ยงได้ไหม เรามีวิธีการ ซึ่งอ้อฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการว่าอยากให้พิจารณาตอนนี้นะคะ อยากให้ยกเลิกสำหรับเด็กเล็กก่อนที่จะออกต่างจังหวัด ซึ่งมันอาจจะลดความเสี่ยงลงไปได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
ขอบคุณมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับที่ ให้ความห่วงใยนะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญ แล้วก็ตระหนักถึง คุณค่าของทั้งสองสิ่ง นะครับก็คือคุณค่าของความปลอดภัยแล้วก็คุณค่าของการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับ วันนี้เนี่ยเราในฐานะ ที่ไม่ใช่แค่ ผู้บริหารกระทรวง แต่เราในฐานะของ คุณพ่อคุณแม่ ของเด็กคนหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับผมเชื่อว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่พวกเราคิดว่า มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะลงมารับหนังสือนะครับท่านสื่อมวลชนได้อยู่ในห้องแถลงข่าว ที่ท่านรัฐมนตรีได้แถลงข่าวไปแล้ว นะครับแล้วก็ได้ยินชัดเจนเนาะ ว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยท่านรัฐมนตรีมีข้อสั่งการว่า ให้งด กิจกรรมนะครับการทัศนศึกษา อย่างไม่มีกำหนดนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่จำเป็นจะต้องไปคือมันปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่า มันมีกิจกรรมที่ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น ในกรณีที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันมีความจำเป็นนั้นจะต้องมีมาตรการ ในการที่จะตรวจสอบคุณภาพรถ ทุกคันก่อนจะออกเดินทางและท่านรัฐมนตรีก็ยังได้มีคำสั่งนะครับ ว่าเด็กต่ำกว่าป.4 นะครับให้พิจารณายกเลิกการเดินทาง ต่างจังหวัดนะครับ กรณีที่จะต้องไปนะครับก็จะใช้โมเดลแบบต่างประเทศก็คือ ต้องมีผู้ปกครอง ไปด้วยเพราะเด็กเขายังเล็กเกินไปเกินกว่าที่จะช่วยเหลือตนเองได้ นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ยังดูไปถึงเรื่องของ กำหนดระยะเวลานะครับตาราง ในการเดินทาง นะครับคือเราจะเห็นว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวลากระชั้น เมื่อเวลากระชั้นกิจกรรมเยอะ มันจึงเป็นสาเหตุทำให้ มี ความเสี่ยงภัยในการเดินทางสูงเนื่องจากต้องทำเวลา นะครับท่านรัฐมนตรีให้ไปทบทวนเรื่องทั้งหมดนี้หมดเลยนะครับแต่มาตรการ ในระยะ เฉพาะการเนี่ยก็คือให้งด นะครับหลังจากนั้นและนอกจากหลังจากนั้นแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยท่านรัฐมนตรีได้ตั้งคณะทำงานนะครับโดยจะเป็นรวบรวมจากสหวิชาชีพนะครับเพื่อจะมากำหนดมาตรการแล้วก็มาตรฐาน นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่า มี พอสมควรนะครับที่ผ่านมาที่เราได้ตรวจสอบดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถนำขบวนเรื่องลำดับชั้นของผู้ที่จะอนุญาตได้การกำกับดูแลนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในมาตรการในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะยังมีบางประเด็น ที่ยังหละหลวมนะครับแล้วก็ยังอาจจะไม่ได้รับความเห็นจากสหวิชาชีพด้วยนะครับซึ่งกระทรวงศึกษาก็จะแสวงหาความร่วมมือนั้นนะครับในการที่จะทำให้ ชีวิตของเด็กๆทุกคน ปลอดภัยที่สุด นะครับ